เลย วันนี้เราก็จะมาใส่ท่อ ซึ่งไม่ใช่ท่อเรานะ
เป็นท่อของใคร เฮ้ยท่อใครอ่ะ
โอ้สวัสดีครับคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมมีคลิปพาลอง คลิปหนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะได้ดูปกคลิปมาแล้วนะครับว่าเป็นคลิปอะไรพาลองอะไรนะทุกคนนี่เลยวันนี้มาอยู่กับรถ ทรงเซนะครับ ไม่ใช่รถ น้องมะนาวเอ้า น้องทุเรียนนะครับทุกคนนี่เลย วันนี้เราก็จะมาใส่ท่อซึ่งไม่ใช่ท่อเรานะ
เป็นท่อของใคร เฮ้ยท่อใครอ่ะแล้วทำไมท่อมันไม่มีท่อพักเลย
เฮ้ยอันนี้แบบจ่ายสดเลยค้รับ
โอ ท่อปลายปืน
ใช่
เฮ้ยเนี่ยท่อปลายปืนทุกคนแต่ว่าเป็นทรงงู เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นทรงตัวเหี้ยเออไม่ใช่
ใช่ครับ <laughs>
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิคือแบบว่าโอ้โหเป็นรูเป็นงูเลย ก็วันนี้เรามาทำอะไรมาใส่
ใช่ มาลองพาใส่นะทุกคนใช่
แล้วใส่เราจะใส่ยังไงทีนี้ ฮะ
ซึ่งมาฟังเสียงนะอันนี้ก็ลูกใหญ่ด้วยไง
อ๋อไอคันนี้ทำลูกแล้วไงนี่ก็คือน้องทุเรียนนะทุกคนได้อัพไซส์ลูกแล้วก็คือ
ใช่
มองอย่างนี้ก็
ลูกเดิม
ลูกเดิมแต่ว่าด้านในคือลูก 44 มิลนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นท่อเครื่องตัดหญ้าแต่ว่าวันนี้
จะมาใส่ท่อตัวนี้เลย
อันนี้เป็นของใคร
ของ UY นะ
ไม่ใช่ ยูมอยโอ้ไม่ใช่ถูกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
UY นะผมอันนี้เป็นท่อเดิมของพี่แกตั้งแต่นานแล้วเนาะเห็นไหม
ใช่
แล้วตัวนี้เป็นท่อปลายปืน
ใช่
นะแล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่กับลูกใหญ่ดูว่า
เสียงจะเป็นยังไง
แต่ว่า ฟังเสียงท่อนี้ก่อนว่ามันดังยังไงนะทุกคนนี่เห็นไหม
ลองฟังก่อนนะ
นี่มา
บอกเลยคันนี้มีกลองเลดด้วย
มีกองเลดนี่เห็นไหมทุกคนมีกองเลดด้วยนะ
นี่
นี่เห็นไหม ไม่ใช่กองเลด
ฟังอะไร
กองเลดนั่นแหละ เฮ้ยมาลองฟังเสียงนี้ดูว่าเป็นยังไงทุกคน
คือแบบ สตาร์ทก็แน่นแน่นนะครับทุกคน
สกัดแน่นดีลูกใหญ่ขึ้นก็ต้องแน่นดี
ลองขี่ให้ฟังสักรอบหนึ่งนะว่าเสียงเดิมเป็นยังไงนะครับทุกคน
แต่จะว่าไปท่อนี้มันก็แปลกเหมือนกันนะ มันจะดังยังไงวะ แล้วก็ไอ้รถคันนี้ลูกใหญ่ด้วยอย่างที่บอกไปนะแต่มาดูว่าใส่มันจะดังหรือเปล่า เฮ้ยมันก็ต้องดังอยู่แล้วแหละ
นี่เสียงเดิมประมาณนี้เลยนะทุกคน
อะไรเสียงเดิมนะประมาณนี้เลยเหรอ
ใช่ประมาณนี้เลย
นี่อันนี้ก็จะเป็นเสียงเดิมประมาณนี้ท่อเดิมแต่ถ้าฟังเผินๆถ้าฟังเสียงจริงอ่ะเสียงมันจะ
อ่า
ดังใช่ไหมเสียงมันจะอั้นๆหน่อยแต่ว่า
ใช่
ไม่รู้ว่าดังในกล้องมันดังๆประมาณเห็นไหมท่อเดิมเลยทุกคน
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราว้าไปตอนใส่ท่อนี้เลยเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันต้องหาวิธีใส่
ใช่
โอเคไป
ไป โอ้โหคนนี้เลยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาฟังเสียงกันดูว่าเสียงมันจะดังยังไงซึ่งผมยังไม่ลองเลยนะครับ ซึ่งนี่เลยเป็นท่อของ UY นะครับ มาดูว่าเสียงมันจะดังยังไง ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่ลองเลยทำเสร็จก็เอามาเลยนะครับ มาจะมาลองฟังเสียงดูว่าเสียงมันเป็นจังไดนะครับ อุ้ย โอ้ โคตรลั่นอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมลองขี่ไปดูนะครับทุกคน
เสียงเป็นไงเสียงเป็นไง
เสียงโคตรลั่นแต่
เสียงลั่นแต่ว่าบิดมาไหม
ไม่มา
เอ้าทำไมไม่มา
ไม่รู้เหมือนกัน
บิดมานะรู้สึกว่าบิดมานะเสียงลั่นนะ
ลั่น
เสียงลั่นนะทุกคนอันนี้คือลูกใหญ่ด้วยไง
ใช่อันนี้ลูกใหญ่ด้วย
ลูก 44 มิลด้วยเห็นไหม นี่เห็นไหมท่อปลายปืนของ UY อันนี้เป็นไม่รู้ไม่ใช่ท่อปลายปืนหรอกมั้งเป็นท่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
อ่า ใช่
ขออีกรอบขออีกรอบไม่พอใจ
ลองใหม่ไหม เอาแบบปั้นไปเลยไกลๆเลยไหม
กันไกลๆเลย
มา
ตรงนี้เป็นสถานที่เป็นป่า ลองเลย เมื่อกี้นึกว่าแต่จะสตาร์ทไม่ติดติดเฉยอ่ะ รอกลับมารอกลับมา เสียงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน มันก็ดังนะแต่ว่าขี่ไปประมาณ50 เมตรมันก็เหมือนไม่ค่อยดังอ่ะ เหมือนพวกเครื่องตัดหญ้าพวกนี้มันจะดังใกล้ๆอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
โคตรลั่นเลย
ลั่นไหม
ดัง
นี่ เบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อย เอาอีกเอาอีกเอาอีก พอละพอละ โอ้
โอ้เฮ้ยเฮ้ยควันออกเลย
ควันออกเหรอไหน
นี่
เฮ้ยทุกคนร้อนจนควันออกเลยดูดิ เฮ้ย
หุย
เรียบร้อย น้ำมันออก <laughs> แต่ว่าเสียงก็ถือว่า ดังลั่นนะ แต่ว่ามันเหมือนมันดังแน่นๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ดังแน่นมาก
มันดังแน่นๆมันไม่แป๊ดแป๊ดแป๊ดนะมันเหมือนไออันนี้มันเป็นลูกใหญ่ด้วยไงมันไม่ใช่ลูกเดิมแต่ว่าลูกเดิมมันน่าจะดังแป้นแป้นมากกว่านี้แต่อันนี้มันดังแบบแน่นๆนะทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องมันดังยังไงนะแต่ว่า
ใช่ อืม
ของจริงมันดังแบบแน่นๆนะเห็นไหมท่ออะไรก็ไม่รู้นะของ UI เนาะ
ใช่
แล้วก็มีกองเลดด้วยเฮ้ยเมื่อกี้เบิร์นยางไปดูดิรอยคราบยาง โอ้โห
อืม
อะไรนี่ เปลืองยางเลยเห็นไหม เปลืองยางยางยิ่งแพงอยู่ด้วยรู้ไหมเส้นละ100นะเนี่ยเส้นละ100แต่ก่อนเส้นละ80 บาทเอง ตอนนี้เส้นละ120แล้วมั้งนี่เห็นไหมสำหรับท่อนี้ก็ มาลองใส่กับลูกใหญ่ดู
อ่า
ถือว่าดีเนาะ
โอ้
แต่ว่าถือว่าใช้ได้
ดีดี แต่เสียงดัง
แต่เสียงมันดังประเด็นคือเสียงมันดังแล้วมันเสียงดังไงมันขับเอาไว้ขับเล่นไม่ได้ไง
อ่า
มันต้องไว้ขับในสนามอย่างเดียว
อืม
ใช่นี่ เห็นไหมท่อคันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน น้องทุเรียนใช่ไหม
โอ้น้องทุเรียนครับ
น้องทุเรียนเนาะ อันนี้ก็ลูกเท่าไหร่แล้วบอกคนดูไปดิ
โอ้ ลูก44มิลแล้วนะครับตอนนี้
44 มิลแล้วไม่รู้จะติดอีกเมื่อไหร่
อ่า
ก็รออีกทีนะทุกคนนะ
<laughs>
นี่ประมาณนี้แหละไป
วันนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเดี๋ยวนี้กันด้วยนะครับทุกคนก็ฝากกดกันด้วยนะตอนนี้ก็ จะ100 ล้านละ
ได้แล้ว
ใช่ก็
ได้แล้ว
ไปแล้วคนสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ
ไป
ไป